สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าปุ้มจะมาเกี่ยวกับลูกพลับทำไมมันถึงฝาดทำไมมันบางลูกถึงหวาน นะคะ เพราะว่าลูกพลับเนี่ยเป็นผลไม้ที่แม่ชอบผลไม้อันดับหนึ่งเลยลูกพลับ
ก็ชอบ
เพราะว่าแม่ เขาเกิดที่เมืองจีน แต่มาโตเมืองไทย ส่วนพ่อเนี่ยเขาไปเรียนเมืองจีน แต่เป็นคนไทย แต่กลับมาใช้ใบต่างด้าว พ่อเขาบอกว่า สมัยก่อนเนี่ยลูกพลับอ่ะเขาไปเฟี้ยงเล่นกัน เพราะว่ามันฝาดไม่มีใครทาน แต่ตอนนี้ ราคามันตกเหลือ10 บาท แม่ก็ ไปซะแล้ว เลยไม่ได้ทานเนี่ยมันเหลือ10 บาทแล้วแต่ก่อนนะ35 บาทถึง120เนี่ยลูกหนึ่งอ่ะ แต่ก่อนแม่ ให้ เอามาให้ทานเนี่ยก็จะบอกว่าไม่ชอบไม่ชอบกันเพื่อว่า จะให้แม่ได้ทานเราก็จะชอบเปลือกชอบทานเปลือก เพราะว่าแม่จะปอกเปลือกแม่เขากลัวฝาดเขาก็จะปอกเปลือก บางลูกฝาด แม่เขาก็ไม่บอกหรอกว่ามันฝาดแต่เขามีเคล็ดลับนิดๆหน่อยๆนะคะ ว่าทำไม ทำยังไงให้มันหายฝาดก็คือเวลาเลือกเนี่ยเราต้องดูที่มันมีจุดอะค่ะ ปีไหนที่แล้งจริงๆอะบางทีเขาเก็บลูกพลับมาแล้วเขาก็เอาส่งขายเลยคือรีบส่ง
ขาย คือรีบ
ขายนะกลัวมันจะไม่ได้ปริมาณเขาลูกต่อลูกนะคะ
แต่กลาย
แต่ตอนนี้ ราคามันประมาณ10 บาท10อย่างมากแพงสุดก็ประมาณ30 บาท แต่ว่าหวานเหมือนกันหมดเพราะว่าเขามีวิธีทำให้มันหายฝาดแล้ว มาลองทานกัน แต่ตอนนี้พวกเราชอบตอนมีช่วงคนละครึ่งนี่โอ้โห
ยิ่ง
วันหนึ่ง30 ลูก30 ลูก300ได้ลดครึ่งหนึ่งก็เหลือใบละ5 บาทโอ้โหกินอร่อยเลยค่ะเชิญเพื่อนๆนะคะจะมาใช้
อันเนี้ย
วิธีแก้ฝาดเขาก็คือ
อย่าง
เนี่ยแล้วก็จิ้มเข้าไปในลูกมัน
เขาจะเอา
ก่อนที่มันจะเหลืองนะคะ จิ้มมัน เนี่ยมันอันนี้มันจิ้มเยอะเกินไปเพราะกลัวจะฝาดมาก
ลูกพับ เราก็
เราไม่ต้องเลือกให้ลูกมันสวยมากเพราะลูกสวยมากมันก็จะบางเป็นบางต้นนะคะลูกพลับบางต้นมันจะหวาน บางต้นมันก็จะฝาด
การเลือก
แต่ถ้า
ลูกพับเรา
ให้หวานนะคะ แต่ตอนปัจจุบันเนี่ยเขาเอาไปแช่เหล้า
เคยเอาไปปลูกที่
ทีนี้ ในหลวงท่านเอาไปปลูกที่ดอยอ่างขางนะคะมันเป็นลูกพลับแบบลูกเล็กๆอะค่ะ แล้ว ออกมาก็ฝาด ขนาดเอาไปแช่เหล้านะคะ มันยังฝาดเลย
สิบเนี้ย
ไปซื้อที่นู่น 5 บาท
เคยไปซื้อค่ะ
ซื้อมายกถุงเลย ผลสุดท้ายทานไม่ได้หมดเลยค่ะ ฝาด แต่ตอนนี้อาจจะพัฒนาสายพันธุ์ทำให้มันหวานขึ้นก็ได้ โอเคค่ะ ลูกพลับปอกมาแล้ว เป็นคนชอบทานเปลือกค่ะ
นะคะ
ถ้าใครไม่ชอบ
ตอนกลับเรือค่ะเขาบอกว่าพลับจีนจักด้วยมีดทำปราณีตน้ำตาลกวนไม่ใช่มัน
แต่ค่ะ เขา
ไม่ใช่ว่าพลับเนี่ยเอามา
เอาลูก
ทำให้แห้งโดยที่ว่าเขาอะจะเอามาล้างให้สะอาด แล้วก็แฝนผึ่งเอาไว้จนกว่าลูกมันจะ ลูกมันจะแห้งไปเองอะค่ะและข้างในมันก็จะมีน้ำตาลแล้วเขาก็โรยแป้ง บางทีนะคะมันเป็น อาจจะเป็นเชื้อราหรือเชื้ออะไรสักอย่างเนี่ยที่มันติดอยู่ระหว่างลูกมันน่ะเนี่ยมันจะติดเป็นขาวๆอะค่ะบางคนเขาก็บอกว่าเป็นเชื้อราแต่บางคนเขาก็บอกว่าเขาโรยแป้ง บางคนก็บอกว่าโรยน้ำตาลไอซิ่ง แต่อันนี้ไม่ทราบเพราะว่าไม่ได้ ไปอยู่ในโรงงาน
แม่ คิดถึงแม่จัง